บอกเฮ้ยกูไม่รู้จริงเหรอ บอกเออแต่บอกเฮ้ยแต่กูไม่ซีเรียสละ กูเลิกละเพราะกูรู้ว่าเป็นแฟนนะเย็ดแม่เดี๋ยวมึงถึงที่แน่เดี๋ยวว่า เดี๋ยวมึงถึงที่มึงรอมึงนั้นเลยอ่ะมึงไม่ต้องขยับไปไหนเดี๋ยวมึงถึงที่
เอาแล้วกลับมาสู้กันต่อในครึ่งเวลาหลังครับอีก20นาทีเต็มๆครับ ก็ต้องบอกว่า20นาทีที่ผ่านมาทั้งคู่ถือว่าทำได้ใกล้เคียงกันครับทั้ง Freedom แล้วก็วังน้ำเมาครับ จังหวะนี้หลบสวยออกมาทางขวาเบิร์ดตีวิ่งตีอ้อมมาจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ ประตูนี้ต้องให้เลยครับเมื่อรอจังหวะอย่างใจเย็นครับเบิร์ดแล้วยกมาเนี่ยน้ำหนักและทิศทางพอดิบพอดีครับแม่มาตามนัดเลยครับเป็นมีนครับรออยู่ที่เสาไกลครับเสาทางด้านซ้ายมือครับโอ้โห กองหลังที่เมื่อสักครู่ขึ้นไม่ถึงครับรูปร่างสูงใหญ่ก็จริงครับ โอ้เริ่มเกมมานาทีหนึ่งยังไม่ถึงเลยครับ เป็น Freedom เดี๋ยวตอนนี้ได้ประตูขึ้นนำแล้วโอ้โหถือว่าพลิกแซงเลยครับก่อนหน้านี้ถูก โดนนำมาก่อนครับ1-0ครับโอ้แต่ว่านี่เริ่มเกมครึ่งหลังนี่จะยิงได้เลยครับแล้วตอนนี้พลิกขึ้นนำ วังน้ำเมาไปแล้วครับเป็น2-1ครับ Freedom โอ้ดูว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าลำบากแล้วสำหรับ วังน้ำเมาครับตามหลังแล้วจากขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 ในช่วงครึ่งเวลาแรกครับต้นเกม เล่นไปเล่นมาตอนนี้พวกเขาตามหลังแล้ว แต่ก็เวลายังเหลืออีกเยอะครับเพราะฉะนั้นจะไป โอ้แล้วเข้าจากด้านหลังครับจังหวะนี้ ผู้ตัดสินโอ้ถือว่าเตือนให้ใบเหลืองอ่อนๆไว้เลยครับอีกครั้งหนึ่งไม่รอดแน่นอนครับแบบนี้ ต้องระวังครับจังหวะเข้าจากด้านหลังอันตรายครับ โอ้ให้มาสวยจังหวะนี้เบิร์ด ทางขวามีซ้ายมีจ่ายไม่ผ่านครับแล้วจังหวะนี้นัดไปแย่งบอลกลับมาตรงกลางเอาแล้วบอลน้ำเมา กรรมการให้เล่นเป็นลูกได้เปรียบครับแล้วจังหวะนี้ขึ้นมาทางขวาโอ้จังหวะสุดท้ายโดนสะกิดนิดหนึ่งครับบอล หลุดออกหลังเป็นเตะมุมหรือเปล่าครับจังหวะนี้น่าครับ นัดอยู่ที่บอลครับ เล่นสั้นกับไปครับ นัด ยัดโอ้โหเสาแรกเยังปัดทิ้งออกไปได้ครับแล้วก็จังหวะนี้ปล่อยออกข้างเอาไปลูกพุ่มครับวังน้ำเมา เตะมุม ดูครับจะเล่นสั้นครับวังน้ำเมาจังหวะนี้ไป เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาตั้งป้อมแล้วก็เปิดยัดเอ้าทันแหลบโอ้โหจังหวะสุดท้ายไม่โดนผู้เล่นผู้เดียวกันครับเป็นนัดครับแล้วก็ฉลับออกข้างไปครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ โอ้ให้ต่อเบิร์ดจะกระดกหลบลูกนี้กรรมการให้เป็นแฮนด์บอลครับ จังหวะกระดกเนี่ยไปโดนแขนผู้เล่นของวังน้ำเมานิดหนึ่งครับกรรมการ อยู่ตรงนั้นแล้วจ้องอยู่แล้วครับให้เป็นฟรีคิกกับทางด้าน Freedom ครับแล้วจะดูครับจะเปิดหรือเปล่าสองคนในกรอบเขตโทษลูกนี้เลือกที่จะเปิดแล้วก็สูงเกินไปครับ ก็ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่พยายามจะเน้นแล้วแต่บอลน้ำหนักมันไม่ได้ครับแรงไปหน่อย แล้วก็เตะทิ้งออกข้างไปยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับเล่นเร็วเลยครับวังน้ำเมาไป บังอยู่ ต่อส้นไม่ผ่านแล้วจังหวะสุดท้ายบังอยู่แล้วก็ โอ้ยังฝืนไปได้ครับ แต่หลบคนเดียวครับไป โดนลุมสองคนยังแก้ไขสถานการณ์ออกมาได้ดีครับจังหวะนี้วังน้ำเมา เปลี่ยนแกนอาร์ตโอ้โหไม่ทันครับจังหวะนี้ถ้าทันเนี่ย ทางซ้ายนี่มีพื้นที่ว่างเยอะเลยเมื่อสักครู่ถ้าเก็บบอลลงได้ครับ พอปล่อยบอลตกแล้วข้ามศีรษะออกข้างไปครับ ให้มายังเป็นบอลของวังน้ำเมาครับตรงกลางไป อาร์ต โอ้ดูครับมาขยับไม่หลงครับสำหรับผู้เล่นของ Freedom จ้องที่บอลเขม็งเลยครับ ไป แต่ต่อสั้นๆขึ้นมาทางขวา ไป ยังได้อยู่ครับวังน้ำเมาค่อยๆเซตกันขึ้นมาว่าดูว่าครองบอลจังหวะนี้ร่วมๆจะครึ่งนาทีแล้วครับ ไป แต่ต่อแล้วมายิงเอ้าชันแหลบมายังเป็นบอลของวังน้ำเมาไปเก็บบอลได้ ดูครับจ้องอยู่ที่บอลครับเบิร์ดไม่ขยับตามเลยครับ บอลน้ำเมาขึ้นมาขวาสุดแล้วจังหวะนี้ยังไม่เปิดครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ตรงกลางมีเพื่อนประคองอยู่ครับตัดสินใจยังไม่ยิงครับ ไปขยับรออยู่แล้วโอ้โหดูครับถึงได้แค่หน้ากรอบเขตโทษครับจ่อเข้าไปไม่ได้ครับวังน้ำเมา นัดเอาให้มาเสียอีกครับแล้วจังหวะนี้ดูครับคนเดียวครับมีนขึ้นมาทางซ้าย แล้วก็แตะบอลยาวเกินไปครับจังหวะสุดท้าย จ่ายมาสวยแล้วจังหวะนี้กระดกต่อแล้วโต้สองคนไม่ผ่านครับเอาแล้วอาร์ตหลุดเดียวมาโอ้โหแม่จังหวะนี้รอบอลนานไปหน่อยครับอาร์ต โอ้โหนี่ถ้าเตะไม่โดนบอลเมื่อสักครู่นี้จุดโทษแน่นอนครับแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เต็มเต็มเลยครับลูกบอลครับเล่นที่บอลครับจังหวะ นี้กรรมการก็ให้ไปแค่ลูกเตะมุมทางด้านขวาต้องบอกว่าอาร์ตเมื่อสักครู่นี้แต่งบอลนานไปนิดนึงครับโอ้เสียจังหวะแค่นิดเดียวไม่อย่างนั้นเนี่ยจุดโทษอาจจะได้ครับ โอ้พอแตะบอลแล้ว ห่างตัวไปนิดนึงครับเสียจังหวะไปเองครับวังน้ำเมาอาร์ตจ่ายตามช่องมาโจ้จังหวะนี้ โอ้แล้วจะไปทางแค่ลูกนี้กรรมการจ้องอยู่แล้วครับง่ายเกินไปครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับวังน้ำเมา เล่นสั้นมาไปให้มาจังหวะนี้พลิกแล้วปั๊มบอลยิงไม่ได้ใช่ไหมโอกาสยังมีครับไปโอ้โหลื่นอีกแล้วจังหวะสองยังเป็นวังน้ำเมานัดยิงฉลับแล้วก็โอ้โหเสาแรก โอ้ยัง super save มาเป็นเอกครับ จังหวะนี้ครับ Freedom ยังไม่เสียประตูตีเสมอครับ โอ้ดูว่าลูกเกมตอนนี้เริ่มจะเป็นวังน้ำเมาเนี่ยทำเกมได้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วโอ้โหปัดทิ้งเอาไว้อีกครับ มาเป็นชุดเลยครับวังน้ำเมาตอนนี้ครับ โอ้โหแล้วเสาสองก็ยัง super save เอกแค่วันนี้ลงไปเป็นผู้รักษาประตูแล้วทำได้ดีจริงๆครับแม่เซฟ 2-3 ครั้งติดๆเลยครับ โอ้มีโอกาสแล้วทำไม่ได้แบบนี้ก็ต้องบอกว่า ต้องระวังครับสำหรับ Freedom ครับแม่ว่าถ้าตามอยู่แค่ ประตูเดียวแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดไล่กลับมาได้ครับ กลับสู่เกมทันทีครับ แล้วดูครับฟรีคิกจังหวะนี้ไปอยู่ที่บอลครับ กำแพงใช้2คนครับ Freedom จะยิงผ่านหรือเปล่าไปวิ่งมาแล้วปั่นโค้งโอ้โหลูกนี้น้ำหนัก ค่อนข้างแรงครับแต่ว่าบอลไม่ฮุกลงมาครับ แล้วจะเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนามครับตอนนี้เอามัดลงมา Freedom ส่วนทางด้านวังน้ำเมาถอด2คนรวดเลยครับ ถอดโซ่กับอาร์ตออกมาครับ แต่ต้องพยายามขยับตำแหน่งแล้วแม่ จะปล่อยให้เกม มันเนๆแบบนี้ต่อไปไม่ได้ครับสำหรับวังน้ำเมา ครองบอลได้เยอะกว่า Freedom ก็จริงครับเกมในครึ่งเวลาหลังเริ่มมาครับหลังจากเสียประตูขึ้นนำไปครับ หลังจากนั้นเนี่ยครองเกมได้เยอะกว่าก็จริงแต่ว่าจังหวะจบเนี่ยทำไม่ได้ครับ มีจังหวะที่จะยิงเข้ากรอบก็คือจังหวะที่ corner kick ครับ เล่นสั้นแล้วเป็น นัดเนี่ยได้ยิงไป 2-3 จังหวะแต่ว่าก็ยังติด super save ของเอกครับ ตัวนี้ดูว่าการจะ ส่งบอลผ่านมือเอกเข้าไปเป็นประตูเนี่ยทำได้ลำบากเหมือนกันครับสำหรับ วังน้ำเมาครับ โอ้แล้วจังหวะจะลุยลูกนี้ก็จับบอลห่างตัวไปนิดนึงครับวังน้ำเมา เปิดยาวลูกนี้ก็ยังมงทิ้งได้แล้วจังหวะนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับเป็นบอลทูแฮนครับ ให้มาตรงกลางไป เอาแล้วตัวมัดโอ้โหจ่ายเอาบอลเป็นใจครับจังหวะนี้มีนยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่บอลเป็นใจต้องบอกว่าเมื่อคู่นี่ครับเหมือนจะสกัดกันได้แล้วครับวังน้ำเมา โอ้เอาอีกแล้วก็แบบนี้ โอ้ดูว่าไม่เหลือแม่มีโอกาสแล้วทำจนได้ครับ Freedom เป็นประตูที่3ไปเลยครับ โอ้จังหวะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแค่นั้นครับสำหรับวังน้ำเมาครับ แล้วจังหวะนี้ก็ปล่อยบอลหลุดออกหลังไปครับเอาเป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ แล้วกรรมการก็ให้เป็นแค่ลูกทุ่มครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนาม ตอนนี้จะเปลี่ยนอีกคนนึงครับสำหรับวังน้ำเมาครับตอนนี้ก็ rotation หลายๆคนแล้วครับ เปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายสวยครับวังน้ำเมา โอ้แทงต่อลูกนี้เอาเปิดแล้วทันแหลบเข้าท้องครับ เอกทิ้งบอลยาวมาก็ดูว่าวิ่งบี้มาอยู่จังหวะสุดท้ายก็บอลสุดท้ายแรงออกหลังไปเองครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับ วังน้ำเมาตอนนี้ต้องเร่งแล้วเกมของพวกเขาครับ แล้วจังหวะนี้กรรมการมองว่าบอลออกข้างไปก่อนแล้วครับสำหรับ วังน้ำเมาเราเป็น Freedom ได้ทุ่มเร็วขึ้นมาจังหวะนี้ก็ยังเก็บบอลได้แป๊ะดูครับริมเส้นโดนลุมสอง ไปไม่ได้ครับเราจะสวนกลับเอาคนยังจ่ายไปติด Freedom โอ้โหจังหวะเอ้า นี่ไปเกี่ยวบอลได้ข้างเท้ากลับมาได้ครับ Freedom เปิดลึกมาเอ้ามัด เปิดฉลับแล้วโอ้โหนี่เกือบจะเข้าประตูเหมือนกันครับลูกนี้ ไปเคาะมาแล้วแต่เบิ้ลคือลูกนี้ไม่ได้ครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายก็ยังเตะแล้วบอลสุดท้ายออกหลังครับ เสียเป็นเตะมุมให้กับ Freedom ครับทางด้านซ้ายครับ เล่นเร็วแล้วมียิงลูกนี้ติดบล็อกจังหวะสอง วังน้ำเมาแย่งกลับมาได้ไปล็อกหลบแล้วเปลี่ยนแกนมาขวาสวยแล้วอาร์ตมีพื้นที่ครับ โอ้แล้วจังหวะนี้กรรมการ โอ้ให้เป็น น่าจะเป็นฟรีคิกหรือเปล่าครับ ขอให้เป็นลูกทุ่มกับด้านข้างครับ จะทุ่มไกลครับขยับแบบนี้ให้มาสวยจังหวะโอ้โหไม่จับบอลลงไม่ได้ครับแล้ว มัดก็จับบอลลั่นไปนิดนึง เป็นวังน้ำเมาแย่งกลับมาได้ครับดูครับลูกนี้ยังติดติดขัดขัดกันอยู่ ดูว่าเกมของทางด้านวังน้ำเมาเนี่ยวันนี้ความหลากหลายในเกมรุกครับยังน้อยไปหน่อยครับ
คู่เท่าไหร่นะ คู่ที่สี่อะ
แล้วตัวไปเองเกี่ยวขึ้นมาสวยจังหวะนี้ Freedom ตัดเข้าในแล้วป้ายออกทางซ้ายเบิร์ดยิงโอ้โหเข้าด้านข้างตะข่ายนะ จังหวะลุยขึ้นมาทางซ้ายทำได้ดีครับเมื่อสักครู่ วังน้ำเมาดู เริ่มจะตั้งเกมไม่ได้แล้วตอนนี้ เปิดลึกมาก็ยังลึกเกินไปครับสำหรับ Freedom โอ้ทิ้งบอลยาวมาก็ไม่มีใครครับวังน้ำเมานี่นะตอนนี้ โอ้การให้บอลเริ่มจะขาดความแม่นยำครับแล้วด้านข้างสนามเหมือนจะมีการขยับอีกคนหนึ่งครับ แตะ ตายทะลุช่องมาเบิร์ดแตะสวยมากครับทางซ้ายจังหวะนี้จับแล้วก็โอ้โหแรงไปหน่อยครับแม่ โอ้แต่อ้อมตัวแล้วจังหวะนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มหรือเปล่าจังหวะนี้น่าจะเป็นลูกทุ่มของวังน้ำเมาทางด้านขวา โอ้แล้วมัดจะใช้ความเร็วดูว่าจังหวะนี้พักอกแล้วจะตามไปเล่นต่อกระโดดมาในกรอบก็ลึกเกินไปครับ จับบอลแรกไม่ดีแต่เอ้าเตะไปติดผู้เล่นของ Freedom จะสวนกลับมาได้หรือเปล่าครับมีนปั๊มบอลกันแล้วจังหวะสุดท้ายได้เป็นลูกทุ่มครับ จะตอนนี้ถอดนัดออกมาครับเอาอาร์ตลงมาอีกทีครับ ทุ่มลึกมาในกรอบจังหวะนี้เอารับไม่ติดครับ แล้วจะสวนกลับมาอาร์ตจับ ซ้ายมีขวามีเลือดที่เปิดไปทางขวาจับบอลแรกไม่ดีแต่ว่าดูว่าจังหวะสุดท้ายตามไปบี้กลับมาแล้วเอ้าเปิดได้ด้วยแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเนี่ยไม่เสียดายบอลครับนี่ครับกองหลังของ Freedom ครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ถ้าปล่อยบอล เตะทิ้งออกหลังไปก็ไม่มีอะไรครับ โอ้นี่เป็นความไปเสียดายบอลครับโอ้ไม่ปล่อยให้บอลออกหลังครับโอ้โหเสียท่าเลยครับลูกนี้ แล้วเปลี่ยนอาร์ตลงมานี่ได้ผลเลยครับตอนนี้ ไล่มาเป็น2-3แล้วสำหรับวังน้ำเมาเวลายังพอมี3 นาทีเศษครับเกมในครึ่งเวลาหลัง โอ้แล้วมาอีกแล้วจังหวะนี้วังน้ำเมาจับโอ้โหบอลแรกไม่ดีครับ ให้มาก็ไม่ผ่านแล้วโต้กลับมาอีกแล้ววังน้ำเมายิงด้วยซ้ายฉลับแล้วก็ เบิร์ดบังแล้วเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ ยิงไกลมาก็เข้าซองครับเอกรับสบายครับ แล้วจะสวนกลับขึ้นมาทางซ้ายมัดให้มาที่ว่างลูกนี้ไม่ดีครับ วังน้ำเมายังแก้กันออกมาได้เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายสวยครับ แล้วจะโต้กลับมาดูครับ พยายามจะเปลี่ยนจากรับเป็นลุกเร็วๆเนี่ยยังถือว่าทำได้ไม่เร็วเท่าไหร่ครับสำหรับวังน้ำเมาครับโอ้ให้มาตรงกลางแล้วลูกนี้ไปปล่อยบอล ยังทันอยู่ครับเก็บได้ทางซ้ายวังน้ำเมาล็อกกลับมาก็ติดบล็อกแล้วออกข้างครับยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับวังน้ำเมาว่าดูครับ เริ่มจะบุกได้น้ำได้เนื้อมากขึ้นครับหลังจากไล่มา2-3แล้วจังหวะนี้กรรมการให้ทุ่มฟาวล์ครับ มงเช็ดมา ว่าแล้วแตะไม่ผ่านครับนิดเดียวครับจังหวะนี้ Freedom โอ้แล้วยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับหลุดออกไปเยอะครับ มีโอ้โหแล้วเบิร์ดยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบเลยครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านล่างสนาม โอ้เอานัดลงมาใหม่ครับ ผู้จ่ายก็ไม่ดีครับแม่ดูจังหวะนี้อาร์ตไปดักกลับมาได้โดนลุม2คนกรรมการไม่ว่าอะไรครับให้มาที่ว่างนัดตรงกลางมีขวามีจังหวะนี้แทงออกมาต่อทางขวาอาร์ตจับบอลแรกไม่ดีแต่ว่ายังตามไปแก้ได้ครับย้อนกลับมามีพื้นที่ 3-4 คนทำได้หรือเปล่าจังหวะนี้ตรงกลางมีแล้วยิงนัดแล้วก็โอ้โหแต่ทิ้งจังหวะสุดท้าย ยังเป็นบอลของ Freedom มาโต้กลับมา2-1ครับ ขวาให้มามีจับโอ้3คนลงมากันเต็มแล้วตอนนี้สำหรับ โอ้โหวังน้ำเมาดูว่าลงเร็วจริงครับ ผู้จังหวะเมื่อสักครู่ไม่ได้ประตูตีเสมอวังน้ำเมาเอาแล้วโต้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง Freedom จังหวะนี้ มัดล็อกหลบแล้วเลือกจ่าย โอ้โห โอ้จังหวะจะยิงหรือจะจ่ายบอลมันก็เบาเกินไปครับ โอ้นี่ครับดูว่าจังหวะแบบนี้ยังไม่ได้ครับสองคนทั้งสองทีมเนี่ยมีโอกาสจะๆเลยครับ มัดยิงก็ไม่ตรงกรอบอีกวันนี้มันอะไรครับเนี่ย โอ้ดู วังน้ำเมาทำไม่ได้เหมือนกันครับแล้วก็เช่นเดียวกับ Freedom ครับโอ้จังหวะ มีโอกาสอย่างต่อเนื่องเลยครับ โอ้แล้วดูครับโดนย้อนกลับมาให้ใบเหลืองอีกครับมัด จังหวะนี้ ดูครับทดเวลาบาดเจ็บกัน1 นาทีครับ นัดขึ้นมาทางซ้าย พลิกหลอกอยู่แล้วก็ไปทางแคบลูกนี้กรรมการ ให้ฟาวล์ครับ มาเสียฟรีคิก โอ้ดูว่ามีโอกาสแล้วทำไม่ได้เองครับสำหรับวังน้ำเมาแล้วนี่ก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ เข้าถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับ อยู่ที่บอลนี่เป็นนัดครับเดี๋ยวต้องดูครับจังหวะนี้ฟรีคิกครับ ริมเส้นทางด้านซ้ายครับ โอ้โห แม่นิดเดียวครับจังหวะนี้ แม่วนเข้าคานิดเดียวครับโอ้ปั่นสวยแล้วครับนัด บอลโค้งแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันกลางประตูด้วยจังหวะเมื่อสักครู่ แต่เก็บบอลลงไม่ได้เหมือนกันครับ พุ่งเร็วมานัดดูดบอลลงวันนี้เอาแล้วมีพื้นที่แล้วนัดตัดเข้าในมาทางขวามีจ่ายได้หรือเปล่าครับนัดแหวกมาเองแล้วกรรมการให้ฟาวล์มัดอีกแล้วครับ โอ้โหดูว่าวันนี้ ทั้งสองทีมมีโอกาสอย่างต่อเนื่องเลยครับทำไม่ได้ครับ โอ้แล้วเนี่ยต้องมีสมาธิกับเกมเลยครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับจะไปเสียสมาธิไม่ได้ครับ Freedom วันนี้ทำประตูเพิ่มไม่ได้พวกเขาก็ต้องพยายามรักษาสกอร์ที่มีอยู่แล้วตอนนี้3-2ครับ โอ้เดี๋ยวต้องมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ของ วังน้ำเมาครับอาร์ตอยู่ที่บอลวิ่งมายิงโอ้โหฉลับแล้วหลุดออกหลังเป็นเตะมุมครับได้กดดันต่อเนื่องเลยครับสำหรับวังน้ำเมา เปิดลึกมาเสาไกลขึ้นโหม่งแล้ว โอ้โหโหม่งลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันก็เป็น action สุดท้ายครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหดูวันนี้ต้องบอกว่าเป็นทางด้านวังน้ำเมาเนี่ยมีโอกาสที่จะเก็บคะแนน1แต้มออกไปจริงๆครับแต่ว่าเป็น Freedom ครับ โอ้วันนี้ต้องบอกว่ามีดวงด้วยครับจากประตูที่พวกเขาได้แล้วก็ประตูที่พวกเขาไม่เสีย โอ้โหวันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งวังน้ำเมาแล้วก็ Freedom อีกครั้งหนึ่งครับจังหวะในเกมกระทบกระทั่งกันแล้วก็เดินมาจับไม้จับมือขอโทษแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีกับหลายๆทีมครับ ยังไงต้องขอขอบคุณวังน้ำเมาแล้วก็ Freedom อีกครั้งหนึ่งครับหลังจบเกมก็เดินมาจับไม้จับมือกันครับ